นักล่านักล่าผึ้ง
ไข่มดแดงดีกว่ามั้งสุพรรณ
อ้าวโหนักล่าผึ้งครับ
เอาสุพรรณ
เดินทางไปไหนครับ
บ่เห็น
เอาสุพรรณ
พุ่นเขาไป
มันหยุดหาใหญ่ไข่มดแดงดีกว่ามั้ง
เออว่ะเนาะ
ไข่มดแดงมาเลยวะ
มาครับ
นี่ไง
ในข่าวว่าลูกน้องเจอ ผึ้งครับ ผึ้ง
ต้นนู้นตะโดนไปนู้น
เราต้องไปตาม
ข้างหนทาง
เห็นว่าแต่ลนเห็นว่า บ่มันมาอยู่ต้นคือต้นคอยแหละ
ข้างหนทางนี่มันว่า
นี่ละนี่ละต้นนี้ละ
พี่ชาติ
ฮะ
เอาต้นนี้ไปปลูก
บ่แม่นอยู่พุ่นบ่ต้นพุ่นบ่
บ่มันว่าไก่บ่อน้ำนี่บ่อน้ำนี่ เอออย่างว่าบุดแดงวะ มันหลอกเข้ามันแล้วมันหลอกแล้วนี่
มันมาช้าแท้เจ้าของ
มันคือมันมาจากเกีย
มันคือว่ามาไว้คนพ่อวะ ครับมาดูกันครับ ฮะ เอาบ่มี ว่าแม่นเขาเอาแล้วติ
บ่มันบ่แม่นต้นนี้ ต้องไปดูต้นนั้น
ก็เป็นปลายด้วยล่ะ
เอานี่ด้วยต้นนี้หน่อย มาผิดทางบ่
บ่อมนี่แหละมองที่ว่ามาเอาใหม่
แม่เดี๋ยวคือกี้ ให้กันมาหน่อย
เดี๋ยวมันก่อนเดี๋ยวมันก่อน
ไปเบิ่งต้นพุ่น
มันมาอยู่ต่ำๆนี่ล่ะ
ไปเบิ่งต้นพุ่นไปเบิ่งต้นพุ่น ทำครบแป๊บเดียวเนี่ย มึงไม่ทำหรอกมันนี่มัน
เท่าไหร่ล่ะขันอยู่ต่ำคนแบบนั้น
เอา วัยรุ่นซอย22ครับ ตามล่าผึ้ง ต้องมึงดีๆเด้ มึงพ่นเผินมันมาบ่ทุงถ่วงหัวเด้ล่ะ นี่หยุดนี่เนาะ
ไม่เห็นนะพี่
เอามันก็นานมากแท้บอกเจ้าของหิน เฮ้ย หมดแดงขึ้นหลายเลยวะ เห็นไหม
มีแต่มดแดงเลยพี่มดแดง
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วทั้งพุ่นพุ่นแม่นต้นพุ่นแล้ว โอเคครับ เจอแล้วครับ เอายุ่นครับเดี๋ยวถ่ายทำ โอ้แสดงมาต้นพุ่นอีหลี มันมาใกล้เนาะมันนอนล่ะ อีครับเจอแล้วครับ
พอรถพี่ชาติใจแข็งๆ
โอ้ยไอ้ นี่เป็นพ่อดิ
พ่อ
มันไม่ใช่อย่างนี้มัน รถขี่ไกลพุ่นไปไกลไกลไกลกลัวมัน
สัตว์มันซักขยายห้างง่ายดิ นี่ไงห้างมาใหม่หรือเปล่า
เฮ้ยขามันตอนทั้งเลยพอ
ยังตัวมีอยู่บ่
ฮะไปยุ่ยไกล
ไกลๆเลยเหรอเนี่ย
อันตรายอันตราย
แล้วผมวิ่งมากเกียร์เลย
อันตราย อะ
เกี่ยวมีด
เจ้าวิ่งมากอยู่
เดี๋ยวไปตามมันดู
นี่ จังหวะนั้นฉันว่าแม่นฮะไม่ต้นแม่มัน
น้ำเลยจะพาน้ำเลยไป
โอ้น้ำนี่ยาสูบมันมี
โอ้ยของมึง
เดี๋ยว
มีก็บ่มี
เลยน้ำเอาไม่ดีเลยสิ
ไม่งั้นมันวิ่งหมด
เขาไปช่วยอย่าสุด
โอ้ยมันพึ่งมา
ไอ้มาห้างไหม
เราต้องถามมึงมิกว่ามันต้นเดียวกันบ่
มันขึ้นนั่นมาก
โอ้ยมันห้างไหมมั้นไม่ได้มีหัว
โอ ยมันพึ่งมาพึ่งมา
มาแล้วมาแล้ว ผมวิ่งตัวบ่วะ
บ่มันพึ่งมาเห็ด
ใช่แล้วมีใหม่วะไม่เกี่ยวกับมึงเดี๋ยว
โอ้ยมันเพิ่ง
เฮ้ยอย่าไปเชื่อมันวิ่งได้นี่
ถาม ไม่วิ่งเหรอ
เฮ้ยเนี่ย
จะโดน
เฮ้ย
ให้มันมีให้มันเมาควันก่อนให้มัน
มันเพิ่งใหญ่มาไหม
เห็นมาควนก่อน
เมาควันก่อน
มันไหม
ดูด เป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อน
แต่ว่ามันสิมีน้ำอยู่มั้ง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ลม
เนี่ยว่าเป็นมีบ่
โอ้หางมันไหมเว้ยบ่มีน้ำเลย
มันเพิ่งใหญ่มาใหม่วะ
มันพึ่งง่ายมาก
แล้วกล่องซื้อเบียร์มากอย่างนี้บ่มีน้ำเลยเหรอ
ใส่มีเห็นและบ่
นี่หางมันอยู่
เอาคือหัวอยู่นี่
เอาหาแล้วพุ่นไปหาหอดพุ่น
ไอ้มีดูดิไหมมันใหญ่มาใหม่ กินเบียร์ก่อน
มันพึ่งอันนั้น
เย็นมีบ่มีน้ำกินเบียร์
กินเบียร์กินเบียร์
กินน้ำเบียร์นี่แหละเพื่อนมี
เบียร์ว่ามี บีมว่ามีน้ำกินเบียร์ก่อน
กินเบียร์กินเบียร์
มันพึ่งง่ายมาก
โอ้ย
เพิ่งใหญ่มาใหม่
โอ้ยบ่มีดอกนี่ให้มัน
โอ้ยอย่าไปแย่อย่าไปแย่มันมีโอ้ย
อย่าไปเย่อย่าไปเย่
มันจะตอด
มันจะนั่นเรา
เขาต้องหาห้างใหม่เลย
ให้มันใหญ่มันเขามาเอาเขาหูแล้วมันยุ่งนี่ให้มันใหญ่ก่อน
เออ ครับ
มันไม่มีน้ำดอกมันเพิ่งมาจับ
สวยแล้วสวยแล้วเอายิงกระต่ายแล้วโอ้
เอาสะเดาไปกินดีกว่าว่า
เออหมดแดงกันไรครับ
แต่ว่ามันเป็นปัญหาอยู่
โอ้
หาเอาใหม่ไป
เปรียบบรรยากาศเย็นดีนะเนี่ยเอารถมาจอดนี่นั่งกินเบียร์
เอาเสือมาเนาะ
วัยรุ่นซอย 22ครับ
ผักสะเดาโอ้ยุ่นสุดยอดเลยยุ่น
นี่เลยมาแล้วจะเสีย
เออเอาไปกินกับลาบครับ
เนียน
นี่ครับความเจริญครับเข้าป่ายังมีถนนคอนกรีตนะครับ
เฮ้ยเกี่ยวห้องเมียมี
โอ
22 ครั้บ
ย ไอ้หมิ่นนี่มันไหน
มันเพิ่งมามันเพิ่งมา
พอไปจาก3-4 อาทิตย์มันเป็นอย่างนั้น
โอ้นั่งเล่นเปลี่ยนบรรยากาศเลยดูอยู่เต้นเหล่าไก่อะไรเหม็นขี่ไก่
ทำเอา แล้วนี่เย็นดีนะเนี่ย
เออ นั่งกินเบียร์
เขาต้องหาเนี่ยยางบางนี่มันก็ต้องมีอีก
หาผู้สาวมาเนาะซอยนี้เนาะ
คิดซะว่าเขามาเสียหุ่นมัน
ฮะ หาผู้สาวมาเนาะสาวซอย22โอ้โหครับบรรยากาศครับบรรยากาศ
ปลาปั๊ม
นะ
ปราบปรามยาเสพติดแล้ว
เก็บได้หลายๆเอามาแบ่งในเด้อผักกระเดามิกขึ้นผักกระเดาให้แน่น่าวะ ไปลวกกินหมูแรงไหม
ผักกระเดากินกับหยังกระเสียเอาไปให้ลุงแหนบกินกับลาบหมูกินดูๆจนหัวเราเดิน
กระโดดตรงนี้นี่กระโดด
โอ้ยอย่าว่ากินกับยังกับแซวหรือกินกับขอละซองเบิ้งว่ะ
<laughs> เอา
บอกลูกแหนวไปกินกับขอละซองมึงเด้อ
โหนลงมาโหนลงมา เดี๋ยวจะโหนให้
เอาครับไม่ได้พึ่งไม่ได้มิมบ่ได้มิมฮะ
หาหน้านี่ห้างนึงน่ะ
ฮะ
นี่อย่างอีกนี่
โอ้ยบอกอันนี้ก็ได้
เออ น่ากลัวไอ้เลียงบักนี้เนาะห้างเตียนเนาะ
ว่าแล้วก็อยู่ต้นบ่อยู่ต้นนี่ก็อยู่ต้นไม้
โอ้ได้บรรยากาศว่ะเฮ้ย
ตอดวิสิโปบ่ได้ไปเฮ็ดงานเลย
บรรยากาศดีว่ะ
เอาจอดซื้อเบียร์ติมัน
คือใหญ่เด้
เออ
ตรงนู้นเย็นเหมือนกันเด้เนี่ย
นั่งอยู่แต่เหล่าไก่หลายมันจำเจแม่
เอาบรรยากาศดีๆเลยเนาะเพิ่นประกาศขายทีด้วยล่ะ ฮะกล้อง
ฮะ
เพิ่นประกาศขายอยู่ด้วยล่ะ
โอ้ยจะปานนั่นพอ
อยู่ได้บ่
เอาแต่เอาสารมาปูนั่งทีเล่ากับพ่อละล่ะ
24 ล้าน นะ24ล้านนะ
โอ้โห
ก็ลายแบบนี้
บ่หลายดอก
อ๋อเขานั่งที่หลวงเลยเนาะ
บ่ที่หลวงเด้เขาเฮ็ดมา
ไอ้ทาง
เขามาเหยียบเราได้หมองที24 ล้าน
เขาขี่ใส่แล้วมื้อนั้น
เหี่ยวใส่แล้วบางหัน
เดี๋ยวจะหักใส่ตัวเดียว
เลยแต่หากใส่
เลือกใส่เลยวะ
ครับบรรยากาศครับบรรยากาศซอย22ซอย22ทับในนี่
ทับสองป่ะ ร้อยแบบผิดหนึ่ง
ไม่เอาเหรอจะโดนเก็บอย่างดี
เอามัน
โอ้ยบักมีตัวอีหลีบักเสี่ยงเมียง
มันบ่ได้ตัวมันมีดีแหละแต่มันบ่เป็น
ห้ามบักไงมันว่า คือหูว่ามันอยู่นี่
โอ้ยมีมึงอย่าง
เอาเมก ไปเมืองกอไผ่กอใดบัดนี้ มีไปเบิ่ง
นั่นเด้มีทางหลังเขาก็ตรงไปแล้วเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปหอกกอไผ่พุ่น
เออตัวนั้นแห้งเย็นเนี่ยมองนั่นน่ะ มอง
มองที่เข้าไปน่ะ
หัวมันหอน
เออ
หาหน่อไม้น่ะ
บ่แม่นตรงเข้าไปอีก
ไปไปเบิ่งไป
ยัง เย็นเลยมองนั่น
เอาก่อน
ป้าไปอีกมึง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้เดี๋ยวบรรยากาศดี
ถ่ายทำอยู่ตอนนี้ถ่ายทำอยู่
หาสารมาปูนั่งกินเบียร์
โอ้หนักออกมาสองกับพุ่นไปสั่น
เอ้าน่ะมิกบอกหน้าแล้ว นะกล้อง บอกหน้าแล้ว
นี่ครับ
บอกว่า
มีไฟแช็กอยู่
เอากระยานเพิ่นบ่มีเขากับเพื่อไว้เนาะ หาเราลืม
เออเอาไว้เฮาตั้งไฟบ่มีไฟเลยมาซอย
บอกว่าเอาซื้อมาใหม่มันนี่น่าสิเก็บไว้น่าสิเอาไว้เวลา เขาสิดังไฟเวลาเขาสิอันติดกระเบื้องไก่
กลับนี่แต่ปุ่นน่ะ
มันหาบ่มี เอายก
ว่าไม่มา
เดี๋ยวเอาก่อน
ห้อง
มันมาไหมมันใหญ่ไหมมันอยู่
เขา เอามันเหรอมันมา
เออมันยังแปลกๆอยู่ไป
เห็นมัน บอกมันอยู่นี่ละห้องหุ้งแล้วมันอยู่นี่ต้องมาเอาไหม
มันสิหนีบ่
บนนี้
บ่หนีแต่จะกวนมัน
บ่สูบถือยาสูบว่า
ป้าป่าเขาจะขึ้นมาตัดออกว่ะ
มันบ่ทันเป็น
เพิ่นรวยแล้วเด้
เป็นอะไรหมด
อ้าวไปย่างไปเบิ่งพุ่นน่ะ
มิก
เพิ่นรวยแล้ว
มิกขึ้นพักกระเดาให้หน่อยนะเรา
แต่ทีก็24ล้าน25ล้านเนาะสิมาตัดปาล์มกิโลละ 4บาท5
บ่แม่น
อยู่บ้านนี่
บาทนี่เนาะ
เอานะอันละพันเนาะ
ตัดแล้วซ้ำนี่
ทำทางมาอย่างดีเลยเนาะ
ไปถึงตรงนู้นเลยนะไปดู
อ๋อเกี่ยวได้ก็เอาเลย
ก็มองนั้นเขาไปหาหน่อไม้สบายเลย
ยกเลยยกเลย
ไปเบิ่งว่า
ไปดิละ
หม่องที่หน้ากับมิกไปเอาเนาะ
เออนั่นล่ะ
อ๋อ
เร็ว
เอาบ่เสือว่า24 ล้าน
ๆแง่กองทัพ
พี่กองมาซื้อดิ
บ่ซื้อเขามา
มีแต่เก็บแก้วที่ไหน
24
นี่ผมเอาไปแบ่งกันเนี่ย
24 ล้าน
เอาไอ้ยุ่นเก็บอีกทีมันหมดแล้วเหรอ
เอาอีกเหรอ
เขาปูสาดนางเหลียวเป็นของเขา
โอ้ยอย่าไปฟันอย่าไปฟัน
เฮ้ยฟันหมด
ของ
ฟันหมดของเขาตรงไหน
อันให้ต่ำๆก็โอเคอยู่นะมาเก็บได้เขานะ
24 ล้านเนี่ย 24 ล้านเนี่ย
มัน
กล้องเร็วป่ะ
อันนั้นแล้วมันแจมมาแล้ว
โดนจับเพราะฟันต้นกระเดาก็โดนจับไป
กล้อง
กิ่งมันเฉยๆให้มันแตกแล้วมาเอาไง
เฮ้ยมันมียอด
คือบ่แม่น
ว่ามีดบ่คมไว้นะ
โอ้ยมีด
ว่ามีแห้งว่ามีแห้ง
โฆษณาไหม
เออ
เร็วนะกล้อง
ต้องขาดไม่ต้องขาดไม่ต้องขาดไว้นี่แหละ
เอาขาดเลยเอาขาดเลย
ขาดมาเลยขาดมาเลย
ขาดเออลากว่าถึงตอน
ถือหัววาแล้วกลัวแล้
ใส่ตีใส่โหนกกูอีก
ว เห็นว่าได้ช็อตเด็ดเลยของกลัวแล้วมันจะถือกับของ
หายซ้ำได้โหนกนี่ก็ได้
เห็นว่าน่ะนะให้โทษแก่คนอื่นโทษนั้นถึงตัวเนาะ
ต้นไม้เขียดเป็นอยู่บ่เว้ย
เชียดแล้วห้องบอกว่าให้เฮ็ดว่าให้เฮ็ดเนาะ
เร็วๆนะกล้องเร็ว
เอาเชือกเนี้ย
ดีนะบ่ทางตามันอันตรายเลยนะบ่ดูบ่เบิ่งเนาะ
เนี่ย เอามาดอก
เร็วนะกล้อง
เจ้าที่บ่ได้กินเบียร์น้ำก็เลยลงโทษนิดนึง
ใส่อโหนกสำนะใส่หมองอื่นบ่ว่าดอก
เฮ้ยว่ามันเพิ่งตอมหัวมันนะ
ฝึกตอบหัว
ผักกระเดากินกับหยังกะแซ่บ
บ่ผ่านเลยมีบ่ผ่านเลยอ่านบ่ขาดเลยวะ
มิก ผักกระเดากินกับหยังกะแซ่บเอาไปให้ลุงแนบกินกับลาบหมู
เอาใบมันจะกินแค่
กินดูๆจนว่าหัวเราเดิน
ดอกมันกินหลายแล้วมัน
อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นซื้อกล้อง
นะ
มีความขมหั่นนะ
เอาดอกกันไหมล่ะ
โอ้ดอก
เอาไป
บาเราเร็วง่าย
ดอกมันบานแล้ว
ไปไป
ไปเบิ่งหน่อไม้ก็ครับ
แล้วก็
ไปเลย เอาครับมาถึงแล้วครับ
แต่ว่ามีกับก็แสดงว่าคนหามาแล้วไง
ต้นยังกล้องเนี่ย ต้นยังวะ
นี่นะ
นะครับ นี่ครับติดที่โรงงานซอย22ครับซอย22ครับ บรรยากาศโรงงานนะครับ โอ้บอกมีโรงงานเขาหางเลย บ่ไหวบ่ไหว ครับ โอ้สนามบอล ครับอยู่สูงครับอยู่เทิงเขานะครับ หลายบ่หลายบ่ มันเป็นแหนงไหมหักเอาเลย ฮะ ไม่มันเป็นแหนงเราก็หักเอาเลย แหนงมันเกิดแค่นั้นแหละมันไม่เกิดมาอีก
เดี๋ยวน้อยเย็นบ่มีเนี่ยบ่แม่นน้อยใหญ่
มันไม่ใช่ใหญ่นะ
เยอะอยู่ได้เนี่ยท่านั้นน่ะ
ไหน
เยอะไหมโอ้ยพุ่นอะไรอยู่ตัวนั้นพุ่น
เนี่ย หลายหน่ออยู่
โอ้ยหักเอาเลยยุ่นหักเลย
ข้างใน จัดมาจัดมาจัดมา
อุ้ยหน่อเลยนั่นไม่ใช่แหนง
เยอะอยู่เลยนะเนี่ยเยอะเลยนะเนี่ย
นั่นแหละเอามาเลยน่ะ
นอ โอ้ยใครว่าแหนงนี่
มันก็ขึ้นซ้ำนี่ล่ะเสียมันใหญ่เท่านั้นก็บ่ใหญ่ล่ะ
เนี่ย โอ้โหเจอของแล้วครับนี่
เออนั่นแหละเนี่ยโอ้บักใหญ่ตัวนี้
มันหนอ
เขาเอาซ้ำนี่ล่ะเขาเอิ้นว่านอน่ะ
เอา นี่
อยู่ข้างในมีอยู่เด้อสารห้องนึง
ไหน
เอามาดึงออกมาเพื่อน
บ่มันดึงไปเลยแล้วทั้งหมด
โอ้ย ก็ดึงบ่ได้กันเด้อ
มันก็เห็นมันนอนใหญ่คือจังนอไม่เห็นไผบ้านก็บ่แม่นล่ะ
บ่นี่แหละเขาเอาไปแกงนี่แซ่บคักปานหยัง อยู่ฟ้าไว้ย่านเทวดาลงมากินน้ำเพื่อบักกันนั่นวานแหละ เอานี่เห็นมายุ่น จัง
เขาเอาน้อยสำนีล่ะเขาเอาน้อยเงี้ย
เออเมียงมี
สิเสียน้อยยิ่งๆคือจังน้อยใหม่นั่นว่ามี
มันว่าแม่นนอใหญ่เด้นอใหม่นี่นอมันเป็น
เอออยู่ได้งามอยู่ว่ะ
ไอ้หยังวะเขาเอิ้นนอฮวกบ่
มีหอดสนามฟุตบอล
ว่าบักนั้นหัวตะเห็นสนามบอล บ่เคยมาบ่
อยู่ได้น้องงามบ่
เออ
ดูดีๆนะ
หน่อยนั่งแตกมันหัวมันจุดไฟเผาอยู่แล้ว
เอากับเขา
เขาก็เผากันแล้วมันจังเกิด เดี๋ยวจะออกไปทางมัน
สนามบอลก็มี
โอ้โหหน่วยเสบียงครับหน่วยเสบียง
มีบ่
มีต้องมีไหมมันเกิดใบแบบนี้
มีบ่หน่อไม้
มันขึ้นใบแบบนี้มันต้องมี
เอาน้อยๆแบบนี้นะ
เอาก็นี่แหละนอหวกเขานอนน่ะเขาเอิ้น
ไอ้ที่พากันมาหาหน่อไม้คือมาหม่องนี้บ่
แม่น
มีเยอะอยู่
อ๋ออันนี้ก็บ่มีวะ
ถ้าหนอนเขาอยู่เนี่ยโอเคอยู่เดี๋ยวขึ้นไปนู่นหลายหนอนเลยนะ
เออ
ได้แกงเยอะถ้าเอา
ถ้าหาเสียมหาหยังมา
มีไหมพี่ชาติตอนเนี้ย ถ่ายวิดีโอให้พี่ชาติเลย
เฮ้ยแกถ่ายของแก
ยื่นมีน้ำนะ
ครับพี่
มันก็บ่มีวะมัน
ต้นหน่อยมันจะต้น
เห็นไหมยุทธมีไหม โอ้ครับดูครับ อยู่บนเขาครับอยู่บนเขา มีไหมยุทธ โอ้ยหญ้ามันจะให้ไก่ให้งัวดีเดียว ใครมาจุดวะ
หามีดโอ้
มันก็หล่อ ลอยเขาหาแต่เด็กๆโอ้นี่นอนนี่
เอาได้ไหมล่ะพี่ชาติ
ได้อยู่ นอน หมดแดง เอาตัน โอ้ ไปไม่ได้แล้วครับ มิก โอ้ ถ้าฝนตก สีหลายอยู่ครับน้องไหมครับ มึงเป็นตะเกิดหลายอยู่ หมด มองนี่ว่ามีบ่ยุ่น ก่อนนี่ว่ามีบ่ ดูแล้วเหรอ
ยังไม่ได้เข้าหาเลยนะพี่มันอ้อมมันอยู่
โอ้ถ้าฝนลง
ต้องรอฝนลงก่อน
ผมว่ามีแน่เลยฝนลง
ถ้าฝนลงแป๊บนึงอ่ะมีพุ่งเยอะเลยล่ะพี่
ผมว่ามันพุ่งขึ้นแน่เลย ว่าต้นอ่อนมันเยอะไง มีครับผมมี ครับ พาชมบรรยากาศ หลังเลิกงานนะครับ เขากะเมืองครับโรงงานเขา
อยู่เลาะๆนี่
ตอนนี้ผมอยู่บนเขาเขา
โอ้ตัวนี้มันเป็นห้องสยามเลยมั้ง
ของสยามของสยาม
ใบ
เล็กเลย
เก็บก่อนนั้นบ่เสียบ
อายุ
มิก ให้ยูทูบเบอร์นี่ ยูทูบเบอร์
เอาครับโอ้โห
เอ้
โอ้โหดูครับดูบรรยากาศครับสนามบอลครับสม
อุดมสมบูรณ์แห้ง
ดูบรรยากาศครับ
นี่เบิ่งวิวเบิ่งวิวมีสนามบอลด้วย
โอ้สนามบอลครับ
นี่โคตรๆเลย
โอ้โห โอ้โหมองลงกันสูงเดี๋ยววะ นักเตะสูงสุดนี่ โรงงานยังนี่
จังหวะ
นี่ครับโรงงานอันนั้นนี่นะอันนั้นนี่ไอ้เอี้ยงก็ไอ้โพลีเพกเนี่ยเนาะไอ้ทอยเย็นเนาะ
อันนู้นมิซู
โอ้ยเพียกแล้วอยู่ มิสู้นี่
ปูสาด นอน กินเบียร์กับเมียนี่
วันไหนอันนั้นเด้พี่ก้อง คนมาคอไก่เยอะแล้วก็นั่นเลยหนีมานี่เลย
ใช่ใช่ใช่
มีลำโพงบลูทูธแม่งตัวหนึ่งโอเคแล้วนำบึ้มบึ้มบึ้ม
เออบรรยากาศมันได้แห้งอีหลีเลย
พี่สองแกก็คุยอยู่ได้เมื่อคืนครับมันผมก็ไม่อยากตีหรอกมัน
เปิด
คนมันเยอะ
ไม่อยากตีเราก็บอกเขา
ไม่ถ้าสถานที่ไม่อยู่ก็เราก็บอกเขาว่าเออไม่รับหรอกบางทีอาทิตย์นี้ผมติดธุระ ผมก็กลัวเหมือนกันก็พูดให้เขาแบบนี้
บอกไปเลยว่า
ทีนี้ เอานี่
เขาส่งซิกมา
เออ
บ่อยเขาย่านไปเลย
บอกว่าของจริงอาทิตย์นี้มากครับ
โอเคครับ
ว่าหมู่เจ้าสิตีก็ตีไปเด้อแต่ผมบ่รับผิดชอบเด้อว่าซั่นว่า
เอา
มันบ่มีคนอยู่ดอก
เอายุ่นดู ได้แกงพ่อไปจังหันนี่แหละ
ถ้าฝนลงนะได้เลยนะพี่ถ้าฝนลง
ลวกเหนียวกินนี่เบิดเด้ส่ำนี้ขอให้มันเป็นใบของผม
เฮ้ย พ่อได้แกงไปหันเอาโอเคเดี๋ยวติดตามไหมครับ
ก็มันต้องลวกก่อน ห่อใบตองไหม